อรุณทาบทองผ่องฟ้าทั่วพระสุธา อบอุ่นอายฟ้าเคลียคลอ เรื่อเรื่องดูงามอารามจริงหนอมวลไม้ชูช่อ กิ่งกอร้วนต่างสลางตา ดอกทานตะวัน เจ้าเอ๋ยรุ่งเช้าเจ้าเงยดอกงามขึ้นเชยอุสา โลกพลันพลิกตื่นจากห่วงนิทราแจ่มใสเริงราเมื่อคราอรุณหมุนอุทัย ทั่ววัดว่าอาราม ทั่วเขตนี้คามเหลืองงามยามองใกล้ไกล สีจีวรทรงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้ชนพ้นบาปกรรมเคย อรุณจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเพลิดเพลิวสู่วันไม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเลยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมาชมเชยแสงแห่งบุญ ทั่ววัดว่าอารามทั่วเขตนิคามเหลืองงามยามองใกล้ไกล สีจีวรทรงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้ชนพ้นบาปกรรมเคย อรุณจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเพลิดเพลิวสู่วันใหม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเลยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมา ชมเชยแสงแห่งบุญ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมทานจากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม อีกวาระหนึ่ง ตรงกับวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สงครามยูเครนกับรัสเซียยังมิยุติ ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงที่จะหยุดยิงกัน ฝ่ายประเทศต่างๆในยุโรปและอเมริกา ก็พยายามใช้สติไม่นำสงครามทั้งสองประเทศนี้สู่สงครามโลกครั้งที่สามหรือสงครามนิวเคลียร์ เรื่องของการรบนั้นก็เป็นเรื่อง เรื่องของมนุษย์ตั้งแต่ในอดีตกาล พระก็รบกัน เช่นภิกษุในกรุงสาวัตถีไม่ยอมกัน คนแต่ละคนแต่ละตระกูลก็รบกันทำร้ายกัน แม้พี่น้องในตระกูลเดียวกันก็รบหรือทะเลาะกัน ทั้งนี้มันก็มาจากฐานเดียวกัน ไม่ว่า สองพัน ปีหรือวันนี้ มันมาจากปฏิฆะแปลว่าหงุดหงิดใส่กัน โกธะ มันรู้สึกว่ามันเจ็บใจ เพราะถูกเสียงด่าเสียงว่า หรืออะไรที่มันเข้าไปแทงใจ โทสะปรารถนาจะทำลาย ไม่ว่าจะตบจะตีจะเขกหัวจะถีบ หรือต้องการที่จะทำร้าย อย่างที่รัสเซียส่งอาวุธเข้าไป ก็มาจากฐานเดียวคือฐานโทสะ เนี่ยฐานยิงขีปนาวุธมาจากฐานโทสะ ทั้งๆที่คนอื่นนั้นไม่ได้โกรธตอบแต่ประการใด แต่ตนเองโกรธอยู่ฝ่ายเดียวเพราะบังคับให้คนอื่นทำและไม่ทำ ก็กลายเป็นโทสะ กลายเป็นการพยาบาท แล้วก็กลายเป็นจองเวร ขณะนี้ก็เป็นการจองเวร ทีนี้ถ้าจองเวร พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไร เรื่องของการจองเวร มีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาล ไม่ได้เพิ่งมีตอนนี้ คำว่าเวรคือโกรธเกลียดชัง อย่างรุนแรงดุเดือด ต้องการทำลายให้ได้ต้องการเอาชนะให้ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ในการไหนๆ เวรทั้งหลายในโลกนี้ <coughs> ก็คือความโกรธกันเกลียดกันชิงชังกันอย่างรุนแรง เรียกกันว่าเวร เรียกว่าต้องตายกันไปข้างหนึ่งหายนะกันไปข้างหนึ่ง ถ้าไม่เช่นนั้นไม่ยอม ในการไหนไหนเวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร ด้วยเวร ก็คือหมายความว่ารบกันไปรบกันมาทุบกันไปทุบกันมา ต่อยกันไปต่อยกันมาตีหัวกันไปตีหัวกันมา ด่ากันไปด่ากันมา นี่ล้วนเป็นคู่เวรทั้งสิ้น ด่าไปด่าตอบ ยิงไปยิงตอบ ฆ่าไปฆ่าตอบ นี่เรียกว่าไม่ระงับไม่หยุด ไม่หมดไม่สิ้น ในคำอธิบาย เชิงอรรถบอกว่าเวร นอกจากจะไม่สงบระงับแล้ว ยังเพิ่มพูนเวรต่อกันให้มากขึ้น เปรียบเหมือนการใช้น้ำสกปรก ชำระล้างสิ่งสกปรก ก็ยังเพิ่มพูนสกปรกมากขึ้น ถ้าทำสงคราม อย่างสงครามเย็นที่เคยผ่านมาแล้ว ก็ใช้เวลาหลายปี หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนี้ก็อาจจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม ถ้ามีผู้ผูกเวรกันเยอะๆแต่ถ้าว่าสติมาทัน ก็จะเข้าประเด็นที่สอง ที่พระพุทธเจ้าชี้ทางเอาไว้ว่า แต่เวรทั้งหลาย ย่อมสงบระงับด้วยการไม่จองเวร <coughs> คือหยุดสักข้างหนึ่ง แต่นั่นแหละก็กระทำได้ยาก <coughs> การไม่จองเวร หมายถึงธรรมคือขันติความอดทน เมตตาโยนิโสมนสิการ และปัจเจเวคขณะนะ การไม่จองเวรจะต้องประกอบด้วยอดทน มันอดทนได้ มีความเมตตา ก็คือมีความรัก โยนิโสมนสิการ พิจารณาโดยแยบคาย ปัจเจเวคขณะก็พิจารณาไปถึงความดีความร้าย นี่เรียกว่าการไม่จองเวร นะการไม่จองเวร ตามทางข่าว รัสเซียจองเวร กับยูเครน ก็เนื่องมาจากว่ายูเครนไม่ทำตาม ที่ตนอยากให้เป็น ไม่อยากให้ไปเข้ากันนาโต้ ให้ทำรัฐธรรมนูญเอาไว้เลย ไม่เข้านาโต้นะก็ให้อยู่แบบอิสระอย่างนั้น แล้วก็ให้ยอมรับรัฐใหม่ๆที่เรียกว่าออกไปจากของยูเครน ทีนี้ จุดเริ่มต้นก็คือว่ารัสเซียไม่ทนแล้วนั่นนะ ก็คือเรียกว่าจองเวร จองเวรคือไม่ทนไม่รัก ไม่ใคร่ครวญ ถล่มไปแล้วจะตายเท่าไหร่ก็ ไม่มีการใคร่ครวญ ถล่มอยู่อย่างนั้นนี่คือผูกเวรผูกแน่น มาดูฝั่งยูเครน ฝั่งยูเครนก็รัสเซียบอกว่าให้ทำตามนี้ แล้วก็ ยอมแพ้เสีย แล้วก็ทุกอย่างจะจัดการง่ายต่อไปนี้แพ้เสีย หากมาพิจารณาถึงธรรมก็ เป็นไปได้ยากเพราะเขาถือว่าประเทศ ดินแดนบูรณภาพอธิปไตย จะไปแพ้ไม่ได้ หลายคนก็ปวารณาว่าขอตายในสนามรบ เพราะทุกคนก็มีมานะ อยู่เช่นกัน ก็เลยจองเวรกลับไป ทีนี้ถามว่า เวรก็คือการรบไม่จบ ก็คิดว่า เซเลนสกี้นั้น หรือประธานาธิบดีของยูเครน คงจะไม่กล้าพอๆกับดาไลลามะ ที่ทิ้งประเทศทิเบต เพื่อให้หยุดยิง เพราะนั้นมันต้องใช้ความอดทน ดาไลลามะอดทนต่อการก้าวลงจากบัลลังก์ ของสองตำแหน่ง คือทั้งสังฆราชและพระเจ้าแผ่นดิน แต่ทน อดทนก้าวลง เมตตา มีคนบอกว่าเราจะสู้กันตายจนเลือดหยาดสุดท้าย ดาไลลามะก็บอกว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครต้องเป็นทุกข์ฉันมาเพื่อความดับทุกข์ อ่า ทำไมท่านจึงแสดงได้อย่างนั้นเพราะท่านมีโยนิโสมนสิการ ว่า ถ้าคนตายกันเป็นพันเป็นหมื่น เพื่อปกป้องท่านคนเดียวนั้น มันเป็นความโหดร้ายเกินไป อ่านี่เรียกว่าเป็นการพิจารณา แต่ว่าคิดว่าเซเลนสกี้ คงมีเมตตาอยู่เหมือนกันแต่ว่าคงจะไม่มีความอดทนพอกล้าพอ ที่จะประกาศ ยอมแพ้เพื่อรักษาชีวิตของคนทั้งปวง ทางสหภาพโซเวียต ก็ไม่มีความกล้าพอ เพราะว่าตนเองเดินหน้าแล้ว ถ้า หยุดเสียกลางคัน กิเลสมันบอกว่าอายเขา อุจจาแสดงแสนยานุภาพหยุดเอาดื้อๆก็ทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นด้วยความไม่อดทนไม่เมตตาไม่โยนิโสมนสิการ ไม่พิจารณาอย่างถี่ถ้วน สงครามยังเดินต่อไป นี่คือมองจากมุมมองของชาวพุทธ ว่าฐานยิงขีปนาวุธทั้งหลาย มาจากโทสะ มาจากการจองเวร ฉะนั้นเวร ย่อมระงับได้ด้วยทางเดียวคือ การไม่จองเวรเท่านั้น ในการไหนๆเวรไม่เคยระงับได้ด้วยการจองเวร ต้องหยุดโกรธหยุดเกลียดหยุดชัง แต่มาอดทน มารักมาเสียสละ เพื่อรักษาชีวิตมนุษย์ นี่ถ้าเอาชีวิตมนุษย์เป็นตัวตั้งก่อน ก่อนทรัพยากรน้ำมันก่อนแสนยานุภาพ ก่อนศักดิ์ศรี เห็นว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนสำคัญ ไม่ควรบาดเจ็บไม่ควรล้มตาย ไม่ควรสูญเสียทรัพย์สินไม่ควรพลัดพราก จากที่อยู่อาศัย เดินทางอย่างไร้อนาคต เอาคนเป็นตัวตั้ง ดูความทุกข์ของคนอื่นเป็นตัวตั้ง แล้วเวรจะระงับ นี่คือเสียงจากชาวพุทธ ที่ยังคงเรียกร้องว่า ถ้าหากมนุษย์อื่นต้อง เจ็บต้องปวดต้องร้องไห้ต้องตายอย่ากระทำเลย อ่าฉะนั้น ชาวพุทธจะต้องมีเมตตาเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ต้อง หยุดการกระทำนั้นหยุดบีบบังคับนั้น ถ้าไม่เช่นนั้นก็เรียกว่าเป็นจิต บาปจิตมารหรือจิตซาตาน ที่มีความพึงใจในการเห็นคนอื่นทุกข์ยากและเดือดร้อน รายการธรรมทานจากวัดพุทธปัญญาวันนี้ ก็คงจะยุติเพียงแค่นี้ ขอทักทายพี่น้องทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาชมรายการกัน คุณโยมบุญส่งรุ่งเรืองจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร อนุโมทนาสาธุในการเข้ามาชมรายการ โยมบัวผันสาธุสาธุสาธุ คุณโยมน้อยสาธุสาธุสาธุ คุณโยมอัมพาเชฟเฟอร์ อาสาธุสาธุสาธุ โยมเค้นธนานมัสการท่านพระอาจารย์ โยมจิรารัตน์สาธุสาธุสาธุ คุณโยมฉุยฉายสาธุสาธุสาธุ โยมสมควรกตาธิการ นมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพ โยมกัลยาว่องทิพย์คงคา นมัสการครับพระอาจารย์ โยมนิพาพรยิ่งรุ่งโรจน์ โยมพยาวเจนพนัส โยมอาทรวัฒนาธร โยมสิวิไล โยมโจ้ โยมทิพย์ โยมสิวิไล ท่านอาจารย์พระครูพิสาร โยมบัวผัน โยมเพ็ญศรีภักดีไทย โยมโซเฟียสุภาพร วันนี้ตื่นเช้าแน่ๆเลย โยมบัวผัน ท่านอาจารย์พระครูปริยัติพุทธิวิเทศ มาชมรายการก่อนขอบคุณมาก โยมแนนซี่หานพดุงวงศ์ โยมนาตยาสกุลเพชร โยมสุพนิกาชายาลักษ์ โยมแม่สมภาพคมสัน โยมนพรัตน์บุญกอบ สายลมเย็นหัวใจแห่งรัก โยมฉัตรชัยวานิชสมบัติ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร perfect แค่นี้แหละ ปฏิบัติได้แล้วครอบครัวสงบ หมู่บ้านสงบประเทศสงบ โลกสงบ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พระพุทธเจ้าบอกทางแล้ว ว่าทางนี้ ผู้ชนะย่อมก่อเวร ใช่เลย สร้างแต่ความเครียดแค้น <coughs> รอแต่การแก้แค้นไม่ดีเลย ไม่ว่าเรื่องของโลกหรือเรื่องของประเทศ ที่รอการแก้แค้นและจองเวรกัน ฉะนั้นวางเสีย เพื่อเดินสู่สันติภาพ หยุดก่อเวรหยุดพยาบาท หยุดอาฆาตสันติภาพจะเกิดขึ้น เรามาทำสันติภาพภายใน โดยใจปกติ มีสติมีสัมปชัญญะ ภายใน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร แก่กันและกันเลย อาภายาปัจจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความ ทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปาริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอบคุณท่านผู้ร่วมสร้างสันติภาพภายใน <coughs> ขอให้กระจายไปสู่ภายนอกโดยพลัน ขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกันสร้าง สันติภาพภายใน ขอให้หัวใจ จงแผ่ไป ซึ่งความเมตตา จนกว่าสันติภาพภายนอก จะกระจายไปโดยทั่ว นะ โยมบอกว่า peace on earth may peace be on earth โอเค โยมชมาพรจะ จันทระ สุกรนะ จันทระสุกร อาสาธุยินดีต้อนรับ น่าจะเป็นสมาชิกใหม่ นานๆมาสักคนยินดีต้อนรับ อย่างยิ่งเลย <coughs> คุณโยมนิพาพรยิ่งรุ่งโรจน์ โยมน้อย โยมอัมพาเชฟเฟอร์ส โยมชัดชัยวานิชสมบัติ โยมชูศรีลือธรรม ปณิโยมชูศรีตื่นเช้า อนุโมทนาสาธุ โยมจิรารัตน์ โยมแม่สมภาพดึกมากแล้วนะส่งแม่นอนนะเอา โยมนพรัตน์บุญกอบ สวัสดียามเช้าสดชื่นแล้ว ทำงานอย่างมีความสุข คุณโยมกัลยาร่วมภาวนาสาธุ อ่าคุณโยมสายลมเย็นหัวใจแห่งรักร่วมภาวนา สาธุ อ่า อันนี้ก็คือ ทุกคนมีหัวใจเปี่ยมไปด้วย ความสงบเมื่อทุกท่านมีจิต เปี่ยมด้วยความสงบจงประสบแต่ความสุขทุกคืนวัน เทอญ
ดอกบัวทุกดอกย่อมมีสิทธิพบ ตะวัน ผ่านคืนพบวันตะวันไม่เคยเลือกบัว ศาสตร์ต้องบัวทุกเหล่า ก็อยู่ที่ใจของบัว เลือกจะเผยใจตัวต่อตะวันไหม ดังธรรมพระองค์ที่คอยส่งเสริมใจคน ไม่เคยเลือกคนว่าดีว่าร้ายใดๆเมตตาคนทุกเหล่า ให้เข้าถึงธรรมนำใจ ทรงโปรดสัตว์ทั้งหลายให้มองเห็นธรรม บัวใต้น้ำนั้นกิเลสนา พอมีสติปัญญาเป็นบัวปริมน้ำ บัวพ้นน้ำเป็นบัวที่มองเห็นธรรม ทั้งสามเหล่า พระพุทธเจ้าทรงมองว่าสั่งสอนได้ จึงได้สอนสั่ง สุดแต่ใจจะมองเห็นธรรมสุดแต่ใครจะมองเห็นทางสุดแต่บัวจะพัฒนาขึ้นมาอยู่เหล่าไหน อยากหลุดพ้นก็เพียรรู้ธรรมหากพ้นน้ำแล้วคงไม่ไกล น้อมกายและใจเป็นบัวเบิกบานแจ่มใส ถวายเป็นบัวบูชา บัวใต้น้ำนั้นกิเลสนา พอมีสติปัญญาเป็นบัวปริมน้ำ บัวพ้นน้ำเป็นบัวที่มองเห็นธรรม ทั้งสามเหล่า พระพุทธเจ้าทรงมองว่าสั่งสอนได้ จึงได้สอนสั่ง สุดแต่ใจจะมองเห็นธรรมสุดแต่ใครจะมองเห็นทางสุดแต่บัวจะพัฒนาขึ้นมาอยู่เหล่าไหน อยากหลุดพ้นก็เพียรรู้ธรรมหากพ้นน้ำแล้วคงไม่ไกล น้อมกายและใจเป็นบัวเบิกบานแจ่มใส ถวายเป็นบัวบูชา ด กบัวทุกเหล่าล้วนมีสิทธิ์พ้น กงกรรม ต่างกันแค่ทำธุลีมากน้อยในตา ทั้งมากต้องภาคเพียรหน่อย น้อยคงไม่เกินปัญญา น้อมใจเป็นบัวบูชาพระพุทธองค์ น้อมลงเป็นบัวบูชา พระพุทธเจ้า